ก็ต้องขอสวัสดีคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับช่องของเรานะครับวันนี้ครับอยู่ในเกม Marvel Rivals กันเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งตัวละครที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับก็คือตัวละคร support นะครับที่เป็นตัวละครที่เล่นง่ายระดับหนึ่งเลยนะครับผมเล่นง่ายนะแต่ว่าเล่นให้แบบดึงประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาฝึกสักนิดหน่อยนะครับตัวละครนั้นก็คือ Cloak and Dagger นั่นเองครับ ร้านขั้นเทพบริการเติมเงินราคาถูกรวดเร็วทันใจไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือรวมถึงเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals ก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษ การเติมเงินผ่านตัวเกมให้ได้ 500 และติดนั้นต้องใช้เงินถึง 170 บาท แต่ถ้าเติมผ่านขั้นเทพจะเหลือเพียงแค่ 134 บาทเท่านั้น ถูกกว่าถึง 20% รวมถึงราคาอื่นๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะใช้บริการเพียง search หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเงิน ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย หาง่ายสุดๆ โอ้โห ทั้งถูกและดีขนาดนี้ ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับ เจอกันผมไปใช้ก่อนละ Cloak and Dagger นะครับผมเป็นตัวละคร Strategist นะครับผมหรือว่า Support นะครับที่มีความยากอยู่ระดับ 3 ดาวนะครับผมที่เกมได้วางไว้ให้นะครับผมเป็นตัวละครที่มี 2 ตัวภายใน 1 ตัวละครนะครับผมเดี๋ยว skill เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับ Cloak and Dagger นะครับผม skill อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะให้ทุกคนรู้จักเลยนะครับคือการกด shift นะครับผม Cloak and Dagger เนี่ยจะเหมือนแตกต่างตัวนิดนึงนะครับคือเขาสามารถที่จะเปลี่ยนตัวละครได้นะครับโดยการกด shift แบบนี้นะครับ ซึ่งการกด shift เนี่ยมันจะมี delay นิดหน่อยนะครับ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนรูได้นะครับผมใช้เวลานิดนึงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งแต่ละตัวนะครับก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม แต่ว่า skill เนี่ยจะมีแค่คลิกขวากับ E นะครับ จะมีแค่นั้นเลยครับผม มาครับเดี๋ยวเราดูทางฝั่งของ Dagger กันก่อนนะครับว่า Dagger ทำอะไรกันได้บ้างนะครับ Dagger นะครับผมจะเป็น healer นะครับสำหรับทางฝั่งของตัวละครนี้นะครับผม โดยการคลิกซ้ายนะครับจะเป็นการโยน heal ออกไปด้านหน้านะครับ แบบนี้ฮะ ซึ่งการ heal ของ Dagger นะครับไม่ใช่เป้าหมายเดียวนะทุกคนบางคนเข้าใจครับเป้าหมายเดียวนะแต่ว่ามันจะเป็นเห็นไหมฮะเป็น AOE กระจายออกไปครับ ซึ่งเพื่อนที่อยู่ใน AOE นี้นะครับผมมันสามารถที่จะโดน heal ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็แต่ว่าผลที่ heal ที่ได้เนี่ยจะได้น้อยกว่านั่นเองครับและที่สำคัญนะครับผมคือนางสามารถ heal ตัวเองได้นะครับผม โดยการที่ยิงคือเพื่อนตอนที่เราอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นการ heal ตัวเองกลับขึ้นมาด้วยนะฮะ แบบนี้เลยครับผมการ heal ของDagger นะครับ skill คลิกขวานะครับผมเป็นการวางวง heal ไปที่พื้นแบบนี้ครับผม ซึ่งเราก็ได้ด้วยนะครับถ้าเราอยู่ในวง heal นี้นะครับ ซึ่งเป็น skill ที่ได้รับ heal แรงมากนะครับผมได้รับแรงอยู่แบบว่าเวลาตัวล้วงเข้ามาเนี่ยเราวางนิ้วไว้ที่พื้นแล้วก็อยู่ด้านในได้เลยนะครับผมเพราะว่าที่จะปลอดภัยระดับหนึ่งนะถ้าเราไม่โดนแบบ burst แรงเกินไปนะทุกคน skill E นะครับผมเป็น skill สร้างกำแพง heal ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับจะทำให้เพื่อนของเรานะครับได้รับ heal ที่แรงขึ้นด้วยนะครับเราเห็นไหมมันจะเป็นหลอดสีเขียวขึ้นรอบๆหลอดเลือดเพื่อนนะครับ แบบนี้ ครับคือเป็นการบอกว่าเพื่อนได้รับสถานะที่ว่าได้รับ heal แรงขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับทางฝั่งของ Dagger นะครับทางฝั่งของ Cloak นะครับผมจะตรงกันข้ามเลยนะครับ Cloak นะครับจะเป็นตัวละครที่เน้นทำ damage ให้กับศัตรูนะครับแล้วก็มี skill เอาตัวรอดนะครับผม ซึ่งการโจมตีของ Cloak นะครับผมจะเป็นการดูดแบบนี้นะครับคล้ายๆกับทางฝั่งของ คล้ายๆทางฝั่งของ ชื่ออะไรว่าวันด้านะครับคล้ายกับวันด้านะคือจะมี hitbox ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมแบบนี้นะครับเป็น skill ดูดแบบนี้นะฮะ skill E นะครับผมเป็น skill นะครับปากำแพงออกไปแบบนี้นะครับทำ damage ระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็บอดศัตรูด้วยนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะตาบอดนะครับผม skill คลิกขวานะครับเป็น skill เอาตัวรอดนะฮะคือเมื่อกดคลิกขวานะครับผม Cloak จะทำการหายตัวแบบนี้นะครับผม หายตัวแบบนี้เลยนะครับซึ่งตอนหายตัวเนี่ยเพื่อนนะครับที่อยู่ใกล้ๆเราก็จะได้หายตัวด้วยนะครับและที่สำคัญคือระหว่างที่หายตัวนะครับจะไม่รับ damage ไม่รับผลอะไรเลยนะครับผมมันเอาไว้ใช้แบบ counter ulti ใหญ่ๆได้หลายๆ ulti นะครับไม่ว่าจะเป็น Maximum Pulse ของ Iron Man นะครับ skill กินของเจฟนะครับผมหรือว่าอีกหลายๆ skill นะครับผม skill นี้ก็สามารถจะเคาน์เตอร์ได้นะฮะนี่แบบนี้เลยครับเห็นไหมศัตรูจะโดนศัตรูยิงมามันจะทะลุไปแบบนี้ครับผม รวมถึง skill ทุก skill ของศัตรูด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับเวลาเราใช้ skill นี้นะครับเราสามารถที่จะบินได้ด้วยนะครับผม กด space bar แบบนี้ฮะ เราสามารถจะแบบใช้เคลื่อนที่หนีได้นะครับแบบนี้เลยนะครับผม Ultimate นะครับของ Cloak and Dagger นะครับอันนี้จะเหมือนกันนะครับผมเมื่อกดพุ่งนะครับผมเมื่อกด Q นี่ครับ Cloak Dagger ครับจะทำการพุ่งนะครับผมซึ่งพุ่งเนี่ยจะพุ่ง4ทีด้วยกันนะครับเพิ่งได้ buff patch ล่าสุดมานะครับผมซึ่งไอ้พุ่งอันนี้นะครับผมจะสร้างเป็น area ขึ้นมาเนอะถ้าพุ่งโดนฝั่งศัตรูนะครับผมจะทำ damage นะครับพุ่งฝั่งเพื่อนนะครับจะเป็นการ heal เพื่อนขึ้นมานะครับผมซึ่ง skill นี้เนี่ยไม่ได้ทำให้ Cloak and Dagger เป็นอมตะนะครับเวลาใช้นะเวลาใช้ก็ระวังด้วยนะครับถ้าเราพุ่งไปหากับดักเพนนีเนี่ยอาจจะโดน one shot ตายได้เลยนะครับฉะนั้นการใช้ก็ระวังเพนนีให้ดีๆด้วยนะครับ นี่ก็เป็น skill คร่าวๆนะครับของ Cloak and Dagger นะครับผมเป็นตัวละครที่ heal ง่ายนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการ heal ของ Cloak เนี่ยมันค่อนข้างที่จะล็อกเป้านะครับทุกคนล็อกเป้ายังไงนะเดี๋ยวคนดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้ามันมีไอขึ้นมาที่หัวก็คือมันจะล็อกเป้าให้เห็นไหมครับ มันจะแบบ อันนี้จะไม่โดนแล้วแต่ถ้าเข้ามาในระยะเนี่ยมันจะล็อกเป้าให้แบบนี้นะครับผม ทำให้การ heal ของ Cloak เนี่ย heal ง่ายมากครับก็คือเอาเมาส์ไปแถวพื้นศัตรูเนี่ยมันก็ heal ให้ได้แล้วนะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะทุกคน และที่สำคัญครับ skill มันก็แบบไม่ได้ใช้ยากเลยครับ skill E ก็โยนไปแบบนี้คลิกขวาก็โยนใส่เพื่อนไปครับ skill คลิกขวาเนี่ยอันนี้อาจจะ tricky นิดนึงครับบางทีเราอยากโยนให้เพื่อนใช่ไหมครับเราจะโยนเลยไปแบบว่าฟืบอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยครับต้องแบบโยนอัดพื้นแบบนี้ นะเพื่อให้เพื่อนได้ขึ้นมานะครับ และที่สำคัญนะครับผมหลายคนไม่ทราบนะครับ skill การ heal ของ Dagger เนี่ยมันชิ่งกำแพงด้วยทุกคน ดูก่อนอันนี้มันยิงโดนศัตรูนะครับประมาณนี้ เห็นไหมฮะ มันชิ่งได้นะครับ แบบว่าเราสามารถที่แบบอยู่หลังกำแพงอ่ะแล้วเราแบบสมมติเราไม่มี heal มุม heal เพื่อนอย่างเงี้ยครับสมมติอยู่ไกลๆใช่ป่ะเราก็แบบ heal อย่างงี้ไปก็ได้ครับ ให้มันแบบให้มันชิ่งไปอย่างเงี้ย อันนี้มันก็ล็อกศัตรูข้างบนเนอะ เนี่ยครับให้มันชิ่งแบบนี้ได้ครับ แต่ว่าเราอยู่หลังกำแพงจริงๆนะผมลองหามุมหลังกำแพงก่อนนะครับทุกคน อ่ะเนี่ยครับแบบนี้นะครับผมเราอยู่มุมหลังกำแพงแบบนี้ครับเราแบบเห็นเพื่อนเจ็บอยู่ด้านบนใช่ไหมครับแบบเราอยากฮิวใช่ไหมเราก็แบบเฮ้ยตรงนี้มีกำแพงใช่ไหมครับเราก็แบบยิงชิ่งไปเลยฮะ เห็นไหมฮะ ฮิวได้เหมือนกันครับผมมันจะทำให้เราแบบว่าอยู่ฮิวในที่ที่ปลอดภัยได้ดีขึ้นนะครับผมทุกคนอันนี้ก็เป็นแบบ trick เล็กๆน้อยๆนะฮะทางฝั่งของ Dagger นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าฮะว่า gameplay จริงๆจะเป็นยังไงนะครับผมไปลุยกันเลยฮะ
All the difference. We are cloak and dagger.
โอเคครับมา
We are hope and fear.
Cloak and Dagger นะครับผมโอ้โหทีมเรามี Spider-Man กับ Venom นะทุกคนแล้วก็Black Widow นะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่ได้แย่นะครับผมเรามีตัวที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัว dive 2ตัวนะเรามี Cloak Dagger ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่ามันเป็นตัว heal ที่แบบ heal ได้ไกลมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะการันตี heal Spider-Man ได้ดีนะครับผมถ้าเทียบกับลูน่านะที่ heal Spider-Man อาจจะยากนิดนึงนะครับผม มาครับเดี๋ยวมาลุยกันเลยนะฮะ ตัวละครนี้นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอาจจะแบบดู
Before we had powers, we had each other.
แบบ tricky หรือ ว่าดูแบบวุ่นวายนิดนึงทุก คนแต่ว่าผมเชื่อว่า
That bond is unbreakable. Coming in 30 seconds.
ทุกคนเนี่ยถ้าเรา ฝึกเล่นดูแล้วตัวละครนี้เป็นตัวที่เล่นง่ายมากนะครับ
Stay strong.
สิ่งที่หลายๆคนอาจจะพลาดนะทุกคนเวลาเล่นตัวละครนี้นะครับคือไม่สลับเป็น cloak นะครับผม จริงๆเนี่ยมันสามารถที่จะสลับเป็น cloak แล้วก็แบบ ปล่อย skill แบบเนี่ยสมมติผมยิงใช่ไหมครับผมสับเป็น cloak กด E แล้วก็สลับกลับมาฮิวต่อได้เลยครับ มันแทบจะแบบไม่มี cooldown แบบ delay มีแน่นอนครับแต่ว่ามันไม่สามารถมันไม่ได้เรียกว่าไงมันไม่ได้ delay หนักขนาดนั้นนะ ครับเราสามารถจะเปลี่ยนเพื่อที่จะเอาผลของการบอดได้นะครับแล้วก็
Battle starts in 5, 4,
damage จาก skill กำแพงบอดนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับผม
You have to stop them from securing the mission area.
โอเคครับจริงๆทีมเราเนี่ยถ้าเป็นทีม dive จะเก่งมากครับแบบว่า
Always come out.
ทีมบุกจะเก่งกว่านี้นะครับ
Afraid of
นี่ครับเราก็ฮิวสไปเดอร์แมนไปเลยครับผมเห็นมันฮิวง่ายมากนะ ฮะ
I found one of our critics. Keep an eye on this.
โอเคเขามีกรูดมานะครับผม
No getting away now.
แล้วก็วางฮิวตัวเองไปก่อนโอเคเพื่อนไม่เครื่องเขาไม่เข้านะครับ เห็นไหมฮะการฮิวเพื่อนฮิวง่ายมากครับโค้กเนี่ยผมบอกเลยว่าผู้เล่นที่เล่นแบบเล่น support ใหม่ๆนะผมแนะนำเลยครับ ให้ลองเล่นดูนะฮะมันอาจจะยากแค่ แบบ มันอาจจะยากแค่แบบว่า skill แบบเนี่ยยากต้องสับแบบเนี้ยครับแบบต้องเจอยาเคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็อาจจะต้องสับนิดนึงครับ แต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นทุกคน
Thanks so much.
โอเคครับ เนี่ยแล้วก็ตาบอดมันครับแล้วก็ยิงไปฮะวางฮิวที่พื้นแบบนี้ครับแล้วก็สับมาจีต่อได้ครับ โอเคครับแล้วก็สับมาเป็น damage ต่อเป็นฮิวต่อนะครับเพื่อเราโดนแล้วก็หันไปฮิวเพื่อนอย่างนี้นะครับ
Sorry, no escaping us now.
โอเคไม่ต้องจะตายนะครับเราต้องมาฮิวเพื่อนอยู่เมื่อกี้นะฮะ วางฮิวให้เพื่อนไปครับ ฮิวสไปเดอร์แมนหน่อยนะสไปเดอร์แมนเก่งอยู่ครับผม โอเค Venom ลึกนะเราก็ตามฮิวเขาให้ครับ
Hold still, I'm trying to help.
โอเคเรามี ulti แล้วนะครับถ้า
I am
ฝ่ายตรงข้ามเขาเข้ามาแบบจะมาโซนเราเราก็ ใช้ ulti คอยกันโซนให้เพื่อนนะครับทุกคน
It's the grand finale. My time to shine.
บอดข้างหลังไปก่อนฮะ
All the other gods fear.
มี
Enemy. I needed that. No escaping us now. My time to shine.
โอเคครับถอยก่อน เหมือนจะมี เอ้าโหสวยเลยครับ
Everybody needs a hand sometimes. Or a dagger.
อยู่ไหนวะอ๋อปีข้างบน
Cold. Back to your
สไปเดอร์แมนเปรี้ยวอยู่ข้างนู้นครับ โอ้ตายเลยสไปเดอร์แมนไม่ได้ฮิวแป๊บเดียวนะครับกลับมาก่อนเพื่อน ลึกเกินเพื่อนลึกเกิน ลึกเกิน
Help. So cold. The life force wants to heal you. Thanks so much.
ลึกเกินไปล้อมโอ้โหชิบหายแล้วแทงล้มครับผมอาจจะต้องใช้ ulti ในการคุมโซนตรงนี้ นะ
I'll get you next time.
ถ้าผมไม่ใช้ ulti น่าจะแย่ครับ
My time to shine. Help me out.
โอเคใช้ ulti คุมโซนเลยฮะ นี่ครับแล้วก็วนอยู่ในโซนเนี่ยครับ นี่แล้วก็บอดไปครับบอดไปแล้วก็ตีไปอย่างนี้ครับ ตอนนี้เรามี ulti heal อยู่ด้วยทุกคนเราเลยแบบว่าอึดนิดนึงครับแล้วก็เตรียมตัวโอ้โหไม่ทันนะโดนอาเนียมกูดนะเมื่อกี้ผมกะแบบหายตัวหนีนะครับแต่ว่า โดนล็อกขาไว้ก่อนนะครับทุกคน แต่ทีมน่าจะไหวอยู่ครับน่าจะไหวอยู่นะ น่าจะว่ะ น่าจะนะครับ <laughs> แต่ว่าเฮล่าเรากด ulti นะครับผมน่าจะสบายอยู่ปะ ถ้าเฮล่าแบบไม่พลาดจริงๆเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขามี ulti การโซนแค่อันเดียวเองครับโอเคเฮล่าได้ support ครับน่าจะได้อยู่ฮะ
I was worried.
โอเคครับได้อยู่ครับเฮ้ยทำไมเนี่ยพอโดนสองคนอ่ะ
See them? Right there.
อ๋อกูยังอยู่ครับ
Pride of the neighborhood.
โอเคครับ ชิบหายแล้วเฮล่าเขาตีนะครับ โอ้ยเรียบร้อยผมจะรอดไหมเนี่ย มาดิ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 
My time to shine.
สับก่อนสับก่อนสับก่อนสไปเดอร์แมนเจ็บนะฮะโอเคครับสวยฮะ
Or a dagger. I am barely harmed.
โอ้ยบักกี้กลับมาเรียบร้อยไม่ใช่บักกี้สไปเดอร์แมนโดน stun นะครับเมื่อกี้ โอเค
Enemy tag. I found one of them. I found one of our critics. My time to shine.
โอ้ชิบหายละ โอเคแล้วเพื่อนเรามี skill เต้นอยู่
A full of light. My time to shine.
บอดไม่โดนครับไม่เป็นไรเรามี skill หนีไว้อีกรอบอยู่นะครับ
We're finding our groove.
โอเคสไปเดอร์แมน ฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อนฮะ
No escaping us now.
อีก40 วินะครับผม โอเค สวยฮะ สวยเลยเรายังมี ulti อยู่นะครับ ไว้ใช้กัน ulti ของฝ่ายตรงข้ามได้นะ เพราะว่าตอนนี้
Down to 30 seconds.
ฟิล็อกเขาไม่มี ulti นะครับไซล็อกฟิล็อกช่างมันครับ <laughs> ผมเรียกชื่อตัวละครผิดทุกคน ผมขอโทษด้วยนะทุกคนนะ ผมแบบจำชื่อตัวละครไม่เก่งนะครับ ไซล็อกใช่ไหมชื่อไซล็อกใช่ไหมไม่ใช่ฟิล็อกนะครับ ผมพูดฟิล็อกตลอดเลยนะครับ
Time to shine.
โอเค
Final 10 seconds. Us against the world.
โอเค ผมก็ใช้ด้วยครับ อุ้ย โอ้โห ไม่ทันครับ โอเคฆ่ากูครับฆ่ากูได้นะ โอ้ยเกือบครับ
My time to shine.
โอ้ ชิบหายละ โอ้โห ชิบหายแล้วอาเกนนะครับ ผมดันใช้ skill นั้นเร็วเกินไปนะเมื่อกี้ ไหวปะวะ สไปดี้ โอ้ไม่น่าไหววะทุกคน โอ้ เสียดายว่ะ จะจบอยู่แล้วแท้ๆนะครับ โอ้โห3 นาทีไปเลยละกันล่ะ3 นาทีไปเลยละกัน
You need to stop that vehicle in its tracks.
มา
My time to shine. Better stop that vehicle.
What the fuck? หอเหมือนมีคนอยู่ข้างหลังผมเดินก็แก๊กก็แก๊กบนหัวเนี่ย
Better stop that vehicle.
ไม่ได้คิดไปเองจริงด้วยครับเสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก
My time to shine. I was worried.
The fuck กำแพงกำลังขึ้นมาแล้วร่วงไปเลยนะฮะเมื่อกี้ เอ้ามันตีเฉยเลย กลับมาเพื่อน
Just stop them in their tracks.
โอเค
This whole area
โอ้โนไวแมนไม่นะ
My time to shine. You owe me one.
ตัวผมมันไม่ได้แบบ counter ulti คนอื่นได้เร็วขนาดนั้นนะทุกคนเพราะว่ามันต้องการเวลานะครับเพราะกว่าบักกี้มันจะแบบ โอเค เนี่ยจริงๆมันควรจะเก็บ ulti ไว้ให้บักกี้นะทุกคนเพื่อเราเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
You next time. Only 60 seconds left.
โอ้โหผมลืมไปกูดมันก็แรงอยู่นะแล้วทำไมเพื่อนเรามันเมินกูดวิ่งไปข้างหน้ากันหมดเลยวะ เออเอากูดหน่อยเพื่อน อ้าว what the fuck กูดฮัลโหล ulti เลยเหรอวะ
My time to shine.
ของแท้วะไอ้กูดนี่
You stopped them in their tracks. Down to 30 seconds.
เอ้าหัวลั่นเลยเพื่อนนะฮะ
A nice deep freeze.
โอเค โอ้ยโดน damage แล้วว่าแรงใช่ไหม
Us against the world! Final 10 seconds! My time to shine.
มานะเวนอมอย่าตายอย่าตาย ต้องให้เวนอมรอดได้ครับอย่าให้มันมี again ครับ again แล้วมันไหลนะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮล่า oh no oh no เวนอมแมนเวนอมแมน
Like the spirit of the sea.
โอเคได้อยู่ครับ trade อยู่ trade อยู่ trade อยู่ จริงก็ไม่ค่อยได้หรอกเอาจริงแล้วนะ
My time to shine.
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่
Better stop that vehicle.
เราจะพลาดแบบเดิมไม่ได้เพื่อนเวนอมเพื่อนต้องเข้าแล้วเพื่อน
Over here. Thanks so much. I like the cold.
เวนอมเออนั่นแหละเวนอมมันอยู่ข้างหลังอยู่นะครับ โอเคสวย
Shine.
Yes sir GG ครับผม
Another epic victory!
ตัวมันเล่นมันมากเลยทุกคนถ้าแบบว่าลองเล่นดูอ่ะผมบอกเลยว่า ตัวมันเล่นสนุกมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดด้วยนะทุกคน อาจจะแบบสับสนนิดหน่อยตอนแรกๆนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าทุกคนลองฝึกเนี่ยยังไงทุกคนก็เล่นได้นะครับสำหรับ Cloak and Dagger นะครับทุกคนนะ โอเคครับก็ heal ไป 16,000นะครับผมเกมนี้นะ heal ไปเยอะที่สุดในทีมนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับ <coughs> damage ก็ 7,000 นะเจ็บ damage ก็ไม่ใช่เบานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับตอนที่เขาเป็นร่าง Cloak เนี่ย damage มันแรงอยู่นะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Cloak and Dagger นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้นะครับสามารถจะคอมเมนต์บอกกันได้ในใต้คอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับฝากร้านนะครับร้านขั้นเทพนะครับบริการเติมเงินเติมเร็วเติมไวเติมทันใจต้องร้านขั้นเทพนะครับผมแล้วก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย